ต้องผ่านแน่นอน อย่ายอมแพ้ เราซื้อยาวิ่งมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยนะ
เบิร์ด เบิร์ดใกล้จะต้องไปเยี่ยมไปรับพี่สาวอีกแล้วอ่ะ
ไปอะไรนะ
รับพี่สาว
อ๋อ
ใกล้เลย
บอกพี่สาวเดินมาก่อน
เอ้ย ไม่เป็นไร
เออ
โอ้
เออได้ไม่เป็นไรใช่ เพราะอะไร
ทีมเราโหดอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวนะ
อ๋อ
กลับมายืนเต้นอยู่เนี่ยงงเลยนะ
<laughs>
โอ๊ย
เอ้ยคือเชียร์เดินอ้อมอ่ะ ด้วยแบบ muscle memory อ่ะ
เออ มันชอบแบบลืมเนาะ
เซิร์ฟแรกสุดมันทำได้ป่ะพี่ปั๊บเดินอย่างเงี้ย
เดิน มันน่าจะได้ตั้งแต่แรกแล้วนะ
อุ้ย
แต่ว่าเราไม่ทำกันเอง
ตาย
อ๋อไม่เป็น
อย่าชูเบิร์ดนะ
จริง
อย่าชูเบิร์ดนะ
เคย
อย่า
เพราะว่า
แต่เอาบลิงบลิงไปอ่ะ
นะ
เว้ยระวังนะน่ะ
มีสองขาวตรงนี้
ได้หนึ่งสาวแล้วเพื่อน
ไอตัวเฉดที่ลอยๆน่ารำคาญมากเลย
เออจริงมันตอดตลอดอ่ะ เอ้าก็ว่าถังหายเหรอ
อุ้ยไฮ
อ้าว ไฮยืนร่ายเวทพอดี
เออไฮซื้อยานี้มากี่อันอะ ยาวิ่งอะลุกลุกเดิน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 
ซื้อมาโหลดนึงเออเดินเดิน อ๋อยังจะมัวไล่อีกจ้ะ
อุ้ยชิบหายทางไหนวะ เอออยู่ดีก็หยุดเดิน
โหดูมรัวมาก
มันจองเวรเรา มาเร็วถังมาเร็ว มันหันกลับมาหาพี่ปั๊บแล้วสินะ 3 2 โอเคมันดูมละ
อุ้ยหายเกิดน่ารำคาญมาก
จริง มันทำคอมโบกับเซราตอนที่ มันไล่โคม่าใส่เราเลย
<laughs> ดีนะเชียร์มีควิกฮิว
<laughs> ว้าย
โอ้ยคลาสสิกละ
เฮ้ยระวัง เฮ้ยมันลงถังอะเกือบไปเมื่อกี้แบบยาวิ่งหมดพอดีเลยอะ
เป็นลงแมว
หายชุบ เออได้ไหม
ถ้าชุบได้ถ้าชุบเดี๋ยวจะแตกกับเมียนติ อ่ะ
เก่งมากโอเวอร์เก่งมาก
เออพี่ปามอย่าวิ่งเฉลือ10 ขวดมันพอป่ะ
ถ้าเราผ่านตาเนี้ยพอแต่ถ้าตานี้ไม่ผ่านอะต้องซื้อ
เออ ไม่ซื้อเออ
คิดซะว่าเรามาลงเนี่ยรอบละประมาณ7 ถึง 10 ขวดอะ
ไฮเรามาถูกทางปะวะ
ไม่รู้เหมือนกันให้เดินตามพี่เชียร์ไป
ถูกแล้วเนาะ ทางนี้แหละ อยากโบกเซร่าอีกอะ ตอนนั้นมันโบกติดไหมไม่ติดใช่ปะ
เหมือนจะไม่ได้ป่าวะ
ติด เลือดเยอะไปมั้ง
ไม่ตอนนั้นเลือดแบบเหลือนิดเดียวเลย30อะ
อืม
อ้าวเหรอ
จำได้ว่าโบกแค่แม่น้ำตอนนั้น
ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละทางออกใช่ไหม
จำได้ว่าตอนนั้นก๊อปปี้แคทใส่ เซล่า
เป็นเหลือแค่เสาเดียวใช่ปะ
สู้เดี๋ยวคอยเอาเคลนฮะ
ได้อยู่เสาเนี้ยได้อยู่ แล้ววิ่งวิ่งให้เลยนะไปรอเส้นชัยเลยไปรอเส้นชัยเลย
ใช่แล้วถ้าเกิดอยู่ดีๆอะ เส้นชัยมาอยู่ข้างล่างทำไงอะเฮ้ยนี่ไงเส้นชัย
ไปเลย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 
เดี๋ยวเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
กดแล้ว
เข้าเลย
ง่าย
เย
มา
้
กง่ายมาก
<laughs> ง่ายใช่ไหม นี่คือการโปรแกรมจิตใช่ไหม
มางั้นแหละด่านเนี้ย
จริงคือเทสเขาบอก อืม
พี่ว่าจะลองเสี่ยงตั้งเสาดูนะ ไปตั้งเสาตั้งป้อมดู เอาวิ่ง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 
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
สอง
ระวังนะดูมาแล้ว
ดูมาดูมาดูมา สาม
โอเคสามแล้ว ตั้ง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 
อุ้ยติดติด
โอ้เดียวกัน ดูมาดูมา
เออทำไมวิ่งคนละฝั่งกับชาวบ้านเขาอะ
อ่า
สอง สาม
โอ้ยไม่มีจังหวะตั้งอ่ะเอจิไม่พอ
อุ้ยแรง
โอ้ยมีตัวอะไรเกิดระวังนะ
อุ้ยพี่ปั๊บพี่ปั๊บเจ็บ
ไม่ถังมันโดนเมื่อกี้
ดูมนะดูมนะ
ถ้าเป็นกวินก็คือเดินไล่มาหน้าอาร์คให้หมดเลย
หนึ่ง สอง มีไหนอีกหนึ่งอ่ะ
สามสาม
โอเคสามละ
แบบมือ
เดี๋ยวขออีกสักป้อมหนึ่งแล้วกันนะยังไม่อยากซิงโครอ่ะ
เออกับพี่ปาวิ่งแบบใช้สมองว่างอะนับดูมนับอะไรกันหนึ่ง
สอง
ก็โอเค
สามมาสามมา
สาม
สาม
โอเคสามละ
เอ้ยจัดไปที่เชียร์กับไฮแล้วพี่เบิร์ดวิ่งกันแบบ ไม่ได้คิดอะไร
เราเน้น entertain
วิ่งเฉยๆอะ
วิพี่เบิร์ดหนึ่ง
สอง
พี่เบิร์ดสาม
พี่เบิร์ดอย่าวิ่ง
สาม เฮ้ย
พี่เบิร์ดจะวิ่งสวนทาง
มันตั้งป้อมผิดจังหวะอ่ะมันชอบไปตั้งอยู่ตรงนั้นพอดีเลยอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ขออีกสักรอบสองรอบแล้วกันนะ
หนึ่ง
เบิร์ดเนี่ย
มันน่าจะเป็นมันน่าจะเป็นเชียร์พี่เบิร์ดและไฮแหละชอบวิ่งไปตัดป้อมมา
สอง สาม
สามยังอ่ะ
สามสาม เออพี่เบิร์ดทองตัวนั้น
ไอเด็กมันก็ฆ่าเบิร์ด
หนึ่ง สอง
อุ้ย พี่เบิร์ด
สามยัง
สอง
อ่ะยังสองอยู่เหรอ
สามสาม <coughs> อืม โอเค
อุ้ยไอเด็กมันจะฆ่าเบิร์ดอีกแล้ว
เดี๋ยวคอยเตือนเวลายาวิ่งแล้วกัน
สอง แต่จังหวะมันแปลกๆละ
เออจังหวะแปลกๆไหม
หนึ่งสอง สามแล้วมั้ง
<laughs> สามแล้วมั้ง
มันไล่แปลกวะ
โอเคแต่มันผ่านไปสองตูมแล้ว
เตรียมกดยาวิ่งนะ
สอง
กด กด
เออ
สาม
ยาวิ่งกดยาวิ่ง
<coughs>
เฮ้ยกดอย่าวิ่งเร็วกดอย่าวิ่งเร็ว
ยาวิ่งกดยาวิ่ง กลัวพี่ปั๊บตายมากเลยอะ
อืม
เออกลัวเหมือนกันเนี่ย
กลัวแบบอีลูกๆนั่นเนี่ย
อู้อะ
สอง
พยายามแบบว่าถ้าเดินผ่านใครก็คือจะควิกฮิวใส่นะ
สาม สามแล้วสามแล้ว
ยังไม่มีจังหวะตั้งเลยอะ ระวังนะ
สอง สาม กลับทันได้ไง
เรามีแมวกี่ตัว
หนึ่ง
ใครคือแมวตัวจริง
แรงมาก
สองสาม
ว้ายระวัง
สามแล้วเหรอ
ปั๊บระวังลูกมันคม
โอเคโอเค
ดูมาหนึ่ง สอง สาม
สาม
สาม ต้องมาตั้งแถวนี้เรื่อยเลยอ่ะ
เลดมันเป็นแสนหนึ่งละ
อืม
หนึ่ง สอง
เออทำได้ไงวะเอาจริงแค่วิ่งแบบถ้าไม่ตายก็ยากแล้ว
สาม
<chuckles> เออแบบนับดูมดูเลือดเซล่าดูนู่นดูนี่
<coughs> มันวิ่งเร็วอ่ะมันง่ายหน่อย สอง สาม หนึ่ง
ไอ้กล้ากดหยุด
สอง
กล้ากดหยุด
สาม
กล้าหยุดกดหยุดกดโมจิด้วยเหรอ
<laughs> นายสู้ดิ
ครึ่งหนึ่งละ
เออ
สอง ตัวช้า ลายไหมเนี่ย
เออ
ไม่รู้
เออ <chuckles> ตื่นเที่ยงนะเนี่ย
สอง
ง่วงว่ะ เริ่มเหลือเท่าไหร่แล้ววะดูไงอะ
แสนเท่าไหร่
ดูไงอะ
130,000อีกสัก6-7 รอบ ดูมสอง ดูมสาม
เตรียมกดยาวิ่งนะ
เออเตรียมกดยาวิ่งนะเพื่อน
ดูมมาดูมหนึ่ง สอง ดูมสาม
กดยาวิ่งกดยาวิ่ง
กดแล้วกดแล้วกดเลยกดเลยกดเลย
ดูมสองมา
พี่เบิร์ดจะเดินใกล้กันกลัว <chuckles>
สามยัง
ดูมสาม
สามแล้วใช่ไหมตั้งแล้วนะ
ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว
ม่วงมากเลย ไม่รับรองนะจังหวะมันแบบไม่พร้อมกันเลย
เบิร์ดดูไอ้นี่เซล่าได้ยังไงอะ
นั่นน่ะสิ
สองดูมสอง
แต่กดไม่โดนเลยอะ
เข้าไปใกล้มันแล้วกด spacebar
อุ๊ยอ๋อได้ละเนี่ย
ดูมสาม
ต้องปรับ low angle high angle ด้วยนะด้วยปุ่ม N
เออจะปรับแบบ อุ๊ย ไม่เห็น
ดูมแรก
ปรับได้เลย
สอง
เป็น N เหรอกดแล้วไม่เกิดอะไร
สาม
เออสามแล้วสร้างป้อมได้แล้วใช่ไหม
สามแล้วแต่ว่ากำลังจะมาอีกรอบมั้ง โอเคระเบิด
โอ้ย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
แสนหนึ่ง หนึ่งสอง สาม
โอ้เรารู้แล้วทำไมถังเราอ่อนเรา <laughs> เราถังเลเวลหนึ่งออกมา
หนึ่งสอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่งสอง สาม จังหวะมั่วมากเลยดู
เออระวังให้ดีนะเพื่อน
อีกนิดเดียวอีกประมาณ3บึ้มอะหรือเปล่า
ห้าสามแล้วก็สอง เออ สามสี่รอบ
ตกลงมันปรับ low angle high angle ยังไงนะ
สอง
กดไม่ไป
เอ็นอะกดเอ็น
ปุ่ม N ปุ่ม N
N นะเมื่อกดแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เอ็นเอ็น
N
E N E N D อ่ะ
โอ้
ไม่งั้นเหมือนปรับใน interface ก็ได้
โอ้ยจริงด้วยนี่ไง low angle on
สอง สาม
โอ้
50,000อีกแค่สามรอบ
ผ่านเพื่อนๆยังไงมันก็ต้องผ่าน
ง่ายมาก
<laughs>
จริง
งั้นอะ ถึงยาก
อะไรคือการโดนโคม่า
จริง
สองสาม
สองอัน
อีกแค่สองรอบ
โคม่าขั้นสองได้ยังไง
เฮ้ยกดอย่าวิ่งกดอย่าวิ่งกดอย่าวิ่ง
ก็ยาก
ว้ายอย่าวิ่งอย่าวิ่งลืมหน้าที่ฉันมีอยู่อย่างเดียวฉันก็ลืม
หนึ่งสอง
<laughs> หน้าที่เรามีแค่เนี้ยพี่เบิร์ดเราก็ลืม
รอบสุดท้ายแบบตายได้เลย
แล้วสุดท้ายแล้วสุดท้าย ยัง
ว้าพี่ป๊าบ ห้ามตายห้ามตายห้ามตาย
ไม่ได้จังหวะอันตรายด้วย
เนี่ยยืนแทงดูมได้อยู่ ได้สองดูม
เย้แบ็ค
โอ้ my god ได้ Black Pearl
โอเค แล้วเนี่ยมันให้ EXP เยอะนะ
500อะนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเซร่า
อุ้ยพี่ปั๊บเจออัพละ
เออไม่เป็นไรแล้วกันด่านนี้
โอเคเราไปไหนกันดี
อย่ามาแย่ง
ไป10/1ไหม
แป๊บหนึ่งกันเถอะ
เราไปอ่านเนื้อเรื่องก่อน้
เย
เออเออเราไปอ่านเนื้อเรื่องก่อน
ได้เวลาพี่เบิร์ดเฉิดฉาย
เย้
10/1
เอ้ย
อุ้ย
เออ
เอาอะเอาอะ
อุ้ย
ไปไม่ได้อะเวลไม่ถึง
อุ้ย ไฮเวลเลยไปตีถังเลยแป้งๆเลย
เราบอก บอก
พูดว่า
บอกเลยให้